ร้านบุฟเฟ่ที่ใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้นะคะ มาดูร้านแรกกันเลยค่ะ ร้านที่หนึ่ง ชาบูนางใน รามอินทราห้านะคะ เป็นร้านชาบูนะคะ ทานได้ไม่จำกัดเวลาค่ะ ร้านที่สองนะคะ ร้านชาบูนางในนะคะ อีกสาขาหนึ่งนะคะ สาขาปัญญาวิลเลจนะคะ ร้านที่สามนะคะ ร้านชาบูกูห้วยขวางจันหุ่นนะคะ เป็นร้านชาบูไม่จำกัดเวลาราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ร้านที่สี่ ชาบูอินดี้อ่อนนุชสามสิบ เขตสวนหลวงนะคะ ร้านที่ห้า โคยาม่ายากินิคุ ร้านนี้เป็นปิ้งย่างนะคะ สาขาวันโอวัน True Digital Park อยู่ใกล้ บี ที เอส ปุณณวิถีนะคะ ร้านที่หกนะคะ กิวย่ายากินิคุนะคะ มีสามสาขาด้วยกันนะคะ คือสาขาพาราไดซ์พาร์คศรีนครินทร์ สาขาทรีออนทรีพระรามสาม สาขาเดอะสตรีทรัชดา ร้านที่เจ็ดนะคะ ร้านชาบูเชนนะคะ ร้านนี้มีหลายสาขาเลยนะคะ ทั้งหมดแปดสาขาสามารถใช้บริการได้ตามนี้เลยค่ะ ร้านที่แปดนะคะ ร้านชาบูชิโตเกียวนะคะ ร้านนี้อยู่ในตลาดฟู้ดวิลล่าราชพฤกษ์นะคะ มีทั้งบุฟเฟ่ชาบูและอาหารญี่ปุ่นด้วยค่ะ ร้านที่เก้านะคะ ร้านชาบูยูไนเต็ดนะคะ อยู่ที่หัวหมาก ทเวนตี้ พลาซ่า เขตบางกะปินะคะ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ร้านที่สิบนะคะ ร้านแซลมอนเนียลาดกระบังนะคะ ร้านนี้เป็นบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นนะคะ ซูชิซาซิมิเพียบเลยค่ะ ร้านที่สิบเอ็ดนะคะ ร้านชาบูไทยแลนด์นะคะ อยู่ที่รามคำแหง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะคะ ราคาชาบูเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ร้านที่สิบสองนะคะ ร้านปลาวาฬใจดีสุกี้ชาบูนะคะ ร้านนี้อยู่กลางเมืองนะคะ สาขาซอยไมยราบเขตลาดพร้าวนะคะ ถ้าใช้สิทธิ์คนละครึ่งจ่ายเพิ่มเพียง หนึ่งร้อยสิบห้า บาทค่ะ ร้านที่สิบสามนะคะ ร้านกังนัมบาร์บีคิวลาดกระบังนะคะ สำหรับร้านนี้เป็นปิ้งย่างสไตล์เกาหลีนะคะ ราคาบุฟเฟ่เริ่มต้นที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ร้านที่สิบสี่นะคะ ร้านสยามซามูไรซูชินะคะ อยู่ที่ประชาอุทิศ เก้าสิบ เขตทุ่งครุนะคะ ร้านนี้เป็นบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นนะคะ ร้านที่สิบห้านะคะ ร้านเดอะบีฟ บุฟเฟ่เนื้อกระทะซีฟู้ด ถนนเชื่อมสัมพันธ์ เขตหนองจอก ราคา สองร้อยยี่สิบเก้า บาทไม่จำกัดเวลาค่ะ ร้านที่สิบหกนะคะ ร้านคุณป้าชาบู ลาดพร้าว สิบแปด ค่ะ ร้านที่สิบเจ็ดนะคะ ร้านคุณป้าชาบู สาขาลาซานสิบ ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า บางนานะคะ ร้านที่สิบแปดนะคะ เอส ดับเบิลยู ชาบูโกสุมรวมใจ ยี่สิบสี่ อยู่แถวดอนเมืองนี่เองค่ะ ร้านที่สิบเก้า ชาบูเหินหาว อยู่แถวสวนหลวงพัฒนาการนะคะ ร้านที่ยี่สิบนะคะ ร้านอร่อยบุฟเฟ่ ถนนหทัยราษฎร์ คลองสามวานะคะ มาถึงร้านสุดท้ายกันแล้วนะคะ ร้านที่ยี่สิบเอ็ด ร้านชาบูซิ่ง หทัยราษฎร์ มีนบุรีนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะจ๊ะ